พี่ชายเป็นไงบ้างคะ
สบายดีแล้วทำไมวันนี้ส่งข้อความมาไม่โทรมาคุยล่ะ
<laughs> อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ทำธุระให้เสร็จก่อนไหมแล้วค่อยคุย กลิ่นมาถึงเขาใหญ่แล้วเนี่ย
ต้องไปทำงานต่อแล้วนะ ไว้คุยกันใหม่นะคะ ยังไงฝากความคิดถึงถึงพ่อด้วยนะ
แล้วนายแม่เป็นยังไงบ้างเขาหายโกรธพ่อหรือยังนี่ฟ้าสบายดีนะ
แกเกลียดฉันใช่ไหม ฉันถามว่าแกเกลียดฉันใช่ไหม ฉันไม่ใช่แม่แก ฉันมีลูกไม่ได้ อีนั่นต่างหาก ที่มันมีลูก ให้ไอ้ชายชั่วนั้น ไม่ใช่ฉัน ฉันมีลูกไม่ได้ ฉันไม่ใช่แม่แก คุณฟ้าคุณออน ทำอะไรลูกคะ โอ้ยเลือด คุณออนคะ ทำอะไรลูกคะ ฟ้า ฟ้า แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจ อย่าโกรธแม่นะลูก
ในแม่สบายดีค่ะ ตอนนี้ในแม่โอเคมาก นี่อาจจะหายโกรธพ่อแล้วก็ได้นะ ส่วนฟ้าก็สบายดีค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ
งั้นเราไว้นัดเจอกันอีกนะคุณพ่อเขาอยากเจอฟ้าด้วย
ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะ นี่แม่
เอามานี่
แม่จะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะจับโกหกแกไง
มันเผาใจไฟมันลุก